ให้ทานอย่างไร จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นไหน ในมุมมองของ การปฏิบัติธรรมอันนี้ก็จะ เป็นมุมมองของ นักปฏิบัติธรรมที่จะปฏิบัติธรรมให้ประสบความสำเร็จ ในการมองการให้ทานนะ ซึ่งใน ตำราหรือในบาลีเขาก็บอกไว้หลายอย่าง แต่ต้องให้พวกเราเข้าใจก่อนว่าสิ่งนี้มันเป็นบุคลาธิฐาน หรือเป็นคุณธรรมเป็นการแทนคุณธรรมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าจะเพื่อที่จะให้พวกเราได้ เข้าใจใน บริบทก็คือสิ่งแวดล้อมที่จะมาถึง ให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้มองในหลายๆมุมนะอันนี้จะเป็นมุมมองของผู้ที่ปฏิบัติธรรมควรจะมองนะ คือการทำบุญหรือการให้ทานเนี่ยมันมีองค์หลักๆอยู่ประมาณ4อย่างก็คือ ตัวเราผู้ให้ทานเนี่ยคือมีการตั้งจิตอย่างไรนะอันที่หนึ่ง อันที่สองคือวัตถุที่ให้ทานได้มาอย่างไรนะ อันที่สามคือกิริยาของเราที่ให้ทานอันนี้จะให้ทานอย่างไร ให้ทานแบบไหนนะอันที่สี่ก็คือบุคคลผู้มารับทาน เป็นใครนะซึ่งจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยคลิปเดียวเนี่ยประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ย จะใช้ แค่การตั้งจิตนะซึ่งตัวนี้เนี่ย มันเป็นบุคลาธิฐานที่ มีในบาลีนะซึ่งเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านคุยกับพระสารีบุตรหรือไงเนี่ยก็ไปหาดูเอานะ แต่ว่าจะเล่าสรุปแล้วก็ให้ฟังว่า บุคลาธิฐานนี้แทนคุณธรรมอย่างไรนะ อันที่หนึ่งก็คือ การตั้งจิตในการให้ทานเนี่ยว่าเราให้ทานเพื่ออะไรนะอย่างเช่นที่เราให้ทานกันอยู่ที่เป็นปัจจุบันนี้ก็เป็นการให้ทานเพื่อหวังผลนะอย่างเช่นไป สักการะหรือว่าไป บนบานศาลกล่าวที่โน่นที่นี่หรือว่าการให้ทานกับพระก็แล้วแต่ก็อธิษฐานอยากจะได้โน่นได้นี่อยากถูกหวยรวยเบอร์ <laughs> อยากจะได้รางวัลที่หนึ่งอยากจะร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือ การทานเพื่อหวังผลนะ บุคลาธิฐานในการทานเพื่อหวังผลเนี่ยก็จะมี อยู่ในโลกธรรม8ที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะก็คือโลกธรรม8หรือว่าไอ้คุณธรรมในโลกเนี่ยมันจะมีการทำกันอยู่4อย่างนี้นะก็คือ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ เนี่ยอันนี้คือถ้าอยู่ในโลกเนี่ยคุณจะต้องเจอสิ่งนี้ นอกจากคุณไม่อยู่ในโลก <laughs> คุณได้อยู่ในโลกไม่ต้องเจอสิ่งนี้เนี่ยไอ้ทั้งอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นวัตถุเป็นไอ้รูปเป็นอะไรว่ากันไปแต่ว่าถ้าเป็นทางจิตทางไอ้ เขาเรียกว่าการดำรงลงของจิตเนี่ยมันจะพัวพันอยู่แค่ลาภยศ สรรเสริญและก็สุขนะ อันนี้คือบุคลาธิฐานที่ เอาคุณธรรมนั้นมาแล้วก็คราวนี้ก็จะมีการ นอกจากจะเป็นบุคลาธิฐานที่เป็นแนวคิดแล้วนะ ยังเป็นบุคลาธิฐานที่ออกมาเป็นตัวบุคคลด้วยเป็นตัวเป็น บุคลาธิฐานที่เป็นบุคคลอันนั้นก็เอาแบบว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวอักษรหรือเป็นความคิดนี่เป็นเรื่องของสมมุติแล้วกัน ส่วนตัวที่เป็นบุคลาธิฐานคือเอามาเป็นตัวบุคคล อย่าง การตั้งจิตที่จะหวังผลเนี่ยในการทานเนี่ย ก็เล่าให้ฟังแล้วในคลิปที่แล้วว่าถ้าเป็นพุทธเนี่ยเขาจะเรียงตามเข็มนาฬิกานะแต่ว่าไอ้ที่เรารับวัฒนธรรมมาทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นของพราหมณ์นะเป็นของพราหมณ์ก็คือ เมื่อเราทานไปเนี่ยเราหวังได้ลาภเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนก็คือ ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ทางทิศเหนือนะอันนี้ก็คือ เป็นผู้ที่ ใส่ซองเอาหน้าหรืออะไรเงี้ยใส่ซองอยากจะได้ ได้มิตรได้ผลอะไรก็แล้วแต่นะก็จะให้บุคลาธิฐานบอกว่า เป็นผู้ที่ ให้ทานอยู่แต่ว่ามีอำนาจมีวาสนาดีรูปร่างอะไรเป็นครบสัดส่วนแต่ว่าหน้าตาไม่ดีเป็นยักษ์ อย่างนี้เนี่ยคือบุคลาธิฐานที่แทนกับว่าลาภแล้วคุณให้โดยที่หวังผลนะ ยศก็เหมือนกันนะ เหมือนกับคุณยศเนี่ยท่านให้บุคลาธิฐานว่าเป็นพญานาคหรือเป็นวิรุฬหกนะได้เป็นภาษาบาลีนะ ยศนี่คือผู้ที่อยู่สูงนะผู้ที่อยู่ที่สูงมองที่สูงคือเห็นแล้วมันสง่าราศีมันมีตำแหน่งที่สูงว่างั้นเถอะเนี่ยก็เลยใช้พญาครุฑเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นบุคลาธิฐานที่ บุคลาธิฐานที่ทำมาแล้วก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละจนประเทศไทยเนี่ยใช้เป็นตาแผ่นดินเลยนะ ส่วนถ้าใคร หวังที่อยากจะได้ สรรเสริญนะสรรเสริญนี่เป็นท้าวรัฐโกซึ่งใน วัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะจะมีวัฒนธรรมของอินเดียของอื่นที่เขาทำ อันนี้ที่เคยถ้าท่าน ได้เคยว่าได้กลิ่นศิลป์อะไรเนี่ยนะคือคำว่ารัฐโกเนี่ยเป็นตัวแทนของคนทันคนทันเนี่ยไม่ใช่คนทันที่ร้องเพลงเหมือนกับคนทันลำพันอะไรนะอันนี้เป็นแบบของไทยแต่ว่าถ้าเป็นแบบตามบาลีเนี่ยคือตาม ต้นฉบับเขาเนี่ยก็คือคนทันแปลว่าคันท่าเนี่ยแปลว่ากลิ่นเป็นมีคนมีกลิ่นหอมมันสามารถจะทวนลมได้มันสามารถจะขึ้นไปไหนมาไหนได้อันนี้คือความหมายของคำว่ากลิ่น ของท้าวรัฐโกนะหรือ พอเรากลิ่นไปถึงไหนคนสรรเสริญคนที่ ได้กลิ่นหอมนี่ก็จะยำเย็นยอมสรรเสริญอะไรแบบนี้อันนี้คือความหมายของท้าวรัฐโกนะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือสุขสุขในแทนด้วยพญานาคที่เห็นนอนไม่ว่าจะเป็นในคติของฮินดูก็จะเป็นพระนารายณ์บรมศิลป์ใช่ไหมก็นอนอยู่ในบาดาล แต่คติของพระพุทธเจ้าก็เป็นพญานาคที่นาง อะไรประชาบดีไม่ได้นะ ที่เขามา ให้ข้าวมูลทายาทแล้วก็ทำรอยถาดลงไปที่พระพุทธจิตที่พระพุทธเจ้าหลับอยู่เนี่ยตื่นขึ้นมานะ นางอะไรก็จำไม่ได้ละ <coughs> ต่อไป อันนี้เป็นเรื่องของ การตั้งจิตเพื่อหวังผลอันนี้ก็จะได้อยู่ใน เทวดาใน ใครทำทานในลักษณะนี้คือทานหวังผล ให้ทานอยู่แต่หวังผลเนี่ย ก็จะได้อยู่ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเทวดาชั้นแรกนะเทวดาชั้นแรกที่จะเห็นที่ได้อันนี้นะแต่ว่าถ้าหากว่าทานไปแล้วไม่หวังผลล่ะไม่หวังผลทานไปไม่หวังผลคิดว่ามันเป็นการดีนะเนี่ย จะได้เป็นอยู่ใน ชั้นดาวดึงส์อันนี้คือคิดเอาเองคิดเองมันเป็นการดีนะการทานในการให้คนเนี่ยเราเป็นคนดีความหมายอย่างนี้นะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นทานเพื่อหวังไม่หวังผลเหมือนกันไม่หวังผลแต่ว่า ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย อันนี้ก็คือท่านมุมมองของผู้ปฏิบัติธรรมก็คือการที่ฟังตามบุคปุถุชนหรือว่าคนที่ไปทำมาก่อนเนี่ยเป็นแต่ว่าไม่ใช่ผู้มีศีลเนี่ยเป็นบุคพ่อแม่ หรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยพาทำเนี่ยเป็นการให้ทานแบบไม่หวังผลเหมือนกันคือทานเหมือนกับทานให้พระก็ทำตามประเพณีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอันนี้ก็ ให้อยู่ชั้นยามาขึ้นไปอีกนะชั้นจากชั้นจาตุมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์แล้วขึ้นมาชั้นยามา จากนั้น ก็จะเห็นพระ น่าเลื่อมใสคือ เห็นพระนี่ไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้ทำกับข้าวทำปลาเลยเราควรจะให้ทานนะเพราะเรามีกับข้าวกับปลาอยู่จะไปให้ทานพระหรือว่ามีพระกันก็ไม่ได้เอาอะไรมาแต่แค่นุ่งผ้า อะไรจีวรอะไรเล็กน้อยนี่เรานี่มีเยอะแยะเลยผ้าก็เอาไปทานอะไรเงี้ย คือเห็นพระ เกิดความเลื่อมใสหรือว่าเห็นสมณะต่างๆที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยากจะให้ทานอันนี้ในความหมายของคำว่า อันที่สี่เนี่ยก็คือเห็นแล้ว อยากจะให้ทานแต่ว่าเป็นเห็นเป็นสมณะนะครับ ก็เป็น จิตของเราก็จะไปอยู่ชั้นดุสิตถ้าเราให้ทานที่มีตั้งจิตอย่างเนี้ยเราจะเป็นอยู่ในชั้นดุสิต ส่วนอีก ไปอีกระดับหนึ่งก็คือ เราไป เห็นอาจารย์หรือว่าไปมีอาจารย์อันนี้เราได้นับถือเป็นผู้ที่เรานับถือเราไปฟังธรรมฟังเทศน์มันก็ฟังบาลักฟังหลวงพ่อหรือฟังครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ละเรานับถือแล้วอาจารย์คนนั้นอ่ะ บอกให้เราทำทานถ้าเป็นบาลีเนี่ยก็จะบอกไว้ว่าฤาษีไอ้อะไรก็ว่าไปแต่4 5 6 คนนั่นแหะเป็นคนบอกให้ไปทำทาน แต่ว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าหากว่าทำตามอาจารย์ที่เรานับถือเนี่ย ก็เป็นจิตที่มีผู้ที่มีศีลแหละอันเนี้ยเป็นผู้ที่เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นผู้มีศีลเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้มีศีลที่เราคิดเองทั่วๆไปนะเห็นแล้วเลื่อมใสเดี๋ยวอันนี้เป็นผู้มีศีลที่เอาเรานับถือเนี่ยเขามาแนะนำให้เราไปทาน อันนี้ก็จะเป็น ชั้น นิมมานารดีนะก็คืออีกชั้นหนึ่งขึ้นไปเคยไปชั้นหนึ่งมันมีอยู่6ชั้นอันนี้เป็นชั้นที่5ต่อไปชั้นที่6เนี่ยคือผู้ที่ให้ทานไปแล้วเนี่ยเกิดความปลื้มใจปิติใจคิดอยากให้ทานนี่มาทานในตอนเช้า ไม่ได้คิดถึงตามประเพณีอะไรแต่ว่าคิดว่ามันพอเราทานแล้วมันดีว่ะมันปลื้มใจเป็นมันดีใจอ่ะ มันทานแล้วมันเห็นผลตัวเองก็เลยทานบ่อยๆอันเนี้ย ผู้ที่ทานลักษณะนี้เนี่ยเป็น ผู้ที่มีจิตในระดับชั้น ปรนิมมิตวสาวัตตีนะอันนี้ก็คือเป็นอีกชั้นสูงสุดเลยของธรรมะของ ไอ้การไอ้บุคลาธิฐาน ในเรื่องของสวรรค์เป็นชั้นนี้เป็นชั้นสูงสุดนะ แล้วคราวนี้จะมีการทานอีกที่นิดหนึ่งนะที่เป็นทานแบบไม่หวังผลเหมือนกัน แล้วก็เป็นการทานแบบจาคะทานทิ้งอารมณ์เหมือนกับเอาเงินให้ขอทานอ่ะ จาคะไปเลยเป็นปรุงไปปรุงแต่งจิตนะเขาเรียกว่าไอ้การ ทานแบบปรุงแต่งจิต ปรุงแต่งจิตยังไงคือมันเป็นการลดอัตตาคือเป็นคนที่มีปัญญาแล้วนะลดอัตตาเหมือนกับที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ามีโอ้เราฟังธรรมะแล้วโอ้อยากจะทานเว้ย อยากเสียสละเรามีทรัพย์สินอะไรอยู่แล้วก็สละออกไปเพื่อการ ขจัด ไอ้ความตนี ขจัดความตนีหรือว่าขัดเกลาอัตตาของเราที่เราเป็นปุถุชนเนี่ยเราจะขัดเกลาอัตตาเราลดการให้ทานอย่างนี้เนี่ยถ้าทานในลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทานแบบจาคะ ทานแบบจาคะแบบนี้ก็จะมีขึ้นไปอยู่ชั้นพรหมนะ อยู่ในชั้นพรหมถ้าเป็น ทางพุทธเนี่ยก็จะเป็นชั้นสุทาวาสที่มีพระอนาคามีหรืออนาคามีนี่ก็คือผู้ที่ไม่ไปไม่มาแล้วคืออยู่นิ่งแล้วรอปรินิพพานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะที่ในตำนานของพุทธนะเดี๋ยวถ้ามี เวลาก็จะทำคลิปเรื่องอนาคามีสกทาคามีให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ก็จะเล่าในมุมของ การให้ทานแบบตั้งจิตก่อน สรุปก็คือเมื่อเราจะให้ทานเนี่ยเราก็จะมีการให้ทานอยู่ ถ้าหากว่าเป็นการตั้งจิตเนี่ยนะส่วนวัตถุเรื่องของบุคลาธิฐานเราจะเล่าให้ฟังทีหลังเพราะว่ามันจะยาวไปนะ การตั้งจิตเพื่อที่จะ ในการให้ทานเนี่ยเพื่อหวังผลเนี่ยเราก็จะได้ลาภนะก็เป็นเทวดาชั้นแรกก็คือชั้นจาตุมนะเป็นคุณธรรมนะไม่ใช่เป็นตัวเทวดาอะไรอย่างนั้นนะมันเป็นคุณธรรมหรือว่าเป็นบุคลาธิฐานนะที่จะเล่าให้ฟังไว้ตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้กับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้เข้าใจเห็นว่ามันเทียบเคียงกันยังไงนะ อันที่สองก็คือ เมื่อเราให้ทานโดยไม่หวังผล แต่ว่าเราคิดว่าเป็นการดี เราคิดเอาเอง อันนี้มันเป็นเกิดจากใจจิตของเราคิดขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ได้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคือชั้นดาวดึงส์ อันดับที่สามก็คือทานโดยไม่หวังผลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายาย อันนี้คือทานตามปุถุชน ที่เขาเคยทำมาแล้วว่ามันเป็นการดีเนี่ยก็เราทำไปนะ อันนี้ก็อยู่ชั้นยามา อันนี้ก็ชั้นเพิ่มขึ้นไปชั้นหนึ่งนะ ส่วนที่ทานแล้วนะเห็นว่าพระ ท่านไม่ได้ทำมาหากินละแต่ว่าก็ เลื่อมใสนะก็ทานก็อันนี้ก็ชั้นดุสิตนะดุสิตานะ แต่อันนี้ไม่หวังผลเหมือนกัน แต่ว่าทานด้วยการที่เราไปเห็นพระเห็นอาจารย์แล้วได้เอาแบบอาจารย์น่ะมาทำก็คือยึดถือเป็นอาจารย์แล้วก็ทำตามแบบอาจารย์เป็นคนแนะนำให้ทาน อันนี้เราก็จะจิตของเราก็อยู่ชั้นนิมมานรดีนะ ส่วนถ้าหากเราทานไปแล้วเราทานเรารู้สึกปลื้มใจปีติใจอยากจะทานอีกแล้วก็ไปทานเป็นประจำเป็นทานบ่อย อันเนี้ยเป็นจิตชั้นปรนิมมิตวสาวัตตีคือทานแบบปลื้มใจปิติใจนะอันนี้การเห็นทานที่เป็นผลของมันจริงๆ หรือเป็นผลที่เกิดจากเราจริง ๆ นี่ก็คือในระดับและก็บุคลาธิฐานที่เปรียบเทียบเทียบเคียงให้อย่างย่อๆเพื่อจะไม่ให้เกิน 15 นาทีในรอบนี้ว่าจะไม่เกิน 15 นาที แล้วก็ทานอันสุดท้ายก็คือทานเพื่อลดความตระหนี่หรือว่าขัดเกลาอัตตาหรือว่าการจาคะเนี่ย อันนี้เป็นทานที่หวังผลสูงที่ไม่ได้หวังผล แต่ว่าเป็นชั้นที่สูงที่สุดคือเราทานไปเพื่อเสียสละ อันนี้ก็คือการทานแบบจาคะอยู่ในชั้น พรหมนะหรือว่าชั้นสุทาวาสหรือว่าอยู่ในอนาคามีก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นบุคลาธิฐานแทนคุณธรรมในการทำบุญนะอันในการตั้งจิต อันนี้แค่ตั้งจิตอย่างเดียวนะ เดี๋ยววันหน้าก็จะพูดถึงเรื่องของวัตถุให้ทานเรื่องของกริยาการให้ทานและก็บุคลาธิฐานหรือว่าบุคลิกทาน 14 เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในคลิปต่อไปนะ อันนี้เพื่อที่จะให้ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มีมุมมองว่าไอ้ที่เขาพูดกันไว้เนี่ยไม่ใช่ปรัมปรานะไม่ใช่ว่าโอ้อันนี้มันเป็นเรื่องของไอ้ที่เขาเล่าลือกันมาเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยให้เป็นมุมมองว่า ในมุมมองแบบนี้นะเพื่อจะให้จิตของเราเนี่ย ได้ผ่านหรือว่าเขาได้เจาะทะลวงได้เจาะทะลวงได้ได้เจาะ เพื่อที่จะทำให้จิตของเราสามารถจะบรรลุธรรมได้นะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับผู้กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้จ้ะ